สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูอิงจะมาสอนเด็กๆเรื่องส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เด็กๆจะได้ดูลักษณะของดอกไม้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอิงเอา ดอกทานตะวันนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ เอาละค่ะ เราไปติดตามกันเลยนะคะ
เอาละค่ะ เราจะมาพบกับส่วนประกอบของดอกไม้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับนี้ก็คือดอกไม้ของดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันนะคะ นักเรียนจะสังเกตดูนะคะว่าส่วนประกอบจะมีอยู่ 4 ชนิดคือ มีดอก ใบ ลำต้น แล้วก็รากนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า เอ๊ะส่วนประกอบของดอกไม้มีอะไรบ้าง ตามที่คุณครูอิงบอกเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ